สบายดีกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวบุภาอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้อง และมื้อนี้ก็บ่มีน้องๆอีกแล้วก็ต้องขออภัยหลายๆเด้อ มื้อนี้สาวบุภาก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งการเชิดมังกรพ่นไฟนะพี่น้องก็แบบว่า สวยหรูดูแพง ขนาดเลยนะพี่น้อง ตรุษจีนเนาะเพิ่นก็จะมีการเชิดมังกรพ่นไฟที่สวยงามอีหลีนะพี่น้อง เคยเห็นแต่การเชิดสิงโตอิหยังต่างๆในในละครนะพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งการเชิดมังกรนะพี่น้อง แบบว่าสวยงามขนาดเลยสาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณคลิปดีๆจากบ่าวผู้ไทยคาเลาะเนาะพี่น้อง แล้วก็ ก่อนสิไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และได้โปรดอย่าข้ามโหมดโฆษณาของสองสาวลาวเด้อพี่น้อง เอาเป็นว่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมคลิปนำกันเลย ในมือแต่ละท่านนี่ก็จะมีโทรทัศน์โทรศัพท์เนาะพี่น้อง
โอ้ยสับเด้อครับ อันนี้คือมังกรครับพี่น้องครับ สับเด้อครับ มังกรครับ ว้าว โอ้โห
ว้าพี่น้อง
สวยงามมากพี่น้อง สับเด้อครับ ว้าว
แต่ละท่านที่ไปเที่ยวชมเพิ่นก็จะถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง
โอ้โหพี่น้องไปแล้วครับ
เพิ่นเชิดมังกรก็เป็นไปแบบตามเสียงเสกแฮ่งเลยเนาะพี่น้อง แบบว่า ทีมงานเพิ่นก็คักอีหลีเนาะพี่น้อง ทำได้ทำออกมาแบบว่า
สวยงามมากครับ
สวยงามเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้เรานับโทรศัพท์บ่ไหวเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าว่ามันมีจักหน่วยที่ นำขึ้นมาถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวมันพ่นไฟนะ บอกพ่นไฟคนหายหมดเลยนี่โตเกียววงไง
แบบครึกครื้นขนาดเลยเนาะพี่น้อง มังกรก็ยาวเนาะพี่น้อง ยาวเติบหนึ่งมังกร
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ มีสองเนาะพี่น้อง
สวยงามมากครับ
ทางพุ่นก็สิเห็นอีก
นักรบสี่นักรบด้วย
ปีหนึ่งเห็นเทื่อหนึ่งพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเนาะ
เบิ่งได้พี่น้อง
ป๊าดโตพี่น้อง
เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับนะครับ เยอะมากครับ
อือหือพี่น้อง
วันนี้มาเป็นแสนครับ
พี่เพิ่นว่าวันนี้มาเป็นแสนเลยนะพี่น้อง โอ้โห เยอะแยะอีหลีพี่น้อง
โอ้พี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นมากครับ อันแบบนี้ตัวผมก็มีเคยเห็นครับพี่น้องครับ
ตอนนี้ก็เป็นจุดสำคัญแล้วพี่น้อง
ว้าวพี่น้อง เริ่มแล้วครับ
เริ่มกำลังจะเกี่ยวเสาเนาะพี่น้อง โอ้คักอีหลี
สวยงามมากครับ
แบบทีมงานเพิ่นต้องแบบว่า ต้องเก่งอีหลีเนาะพี่น้องทีมงานเพิ่น แบบว่าต้องมีความสามัคคีหลายเนาะจึงเฮ็ดให้แบบว่า การเชิด มังกรเราออกมาได้สวยงามขนาดนี้อ๋อ อันนี้ก็น่าจะเป็นขั้นตอนของการขึ้นไปทาง
ว้าว งดงามมาก
เริ่ม ก็น่า
โอ้โห
การรอคอยของเราก็จะได้ใกล้มาถึงแล้วพี่น้อง การรอคอยของเราก็คือมาเบิ่งการ พ่นไฟพี่น้องพ่นไฟเนาะพ่นไฟ
โอ้พี่น้อง ตอนนี้ก็ มังกรกะ กำลังพันเสาครับ
โอ้โห
สับเด้ครับพี่น้องเอ้ย
มังกรเกี่ยวเสานะ
Amazing Thailand ครับ
สวยงามประการตาพี่น้อง อืม
ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งคลิปนี้จบกะขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดแชร์ให้คนทั้งโลกได้เห็นนะครับ และก็เพิ่มมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ
คนก็แม่นเยอะแยะแรงอีหลีเนาะพี่น้องนักท่องเที่ยวเราเนาะ โอ้ย
มังกรพ่นไฟครับพี่น้อง โอ้ยสุดยอดครับ
อันนี้ก็เริ่มพ่นไฟออก แล้วเนาะพี่น้อง
งดงามมากครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ว้าวทุกพี่น้อง ว้าว Amazing อันนี้พี่น้อง
สวยงามมากพี่น้อง มังกรพ่นไฟครับ
คักอีหลีเนาะพี่น้อง น่าจะแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ยอดเยี่ยมมากๆเลยเนาะ เดือนละทีปีละครั้งเนาะพี่น้อง ที่เราจะได้เห็น
เอาพี่น้องกาต้องขอขอบคุณเด้อ ขอขอบเจอขอขอบใจที่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าพี่น้องชอบเจอชอบใจกันขอฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ เจอกันคลิปหน้านะครับ สบายดีเด้อสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ ก็ได้จบไปแล้วนะพี่น้องก็เป็นภาพที่แบบว่าสวยงามสวยงามอลังการขนาดเลยนะพี่น้อง แบบว่าการอ่าเสิร์ชมังกรนะพี่น้อง แต่ Amazing ที่สุดก็คือแบบว่าการ พ่นไฟนะพี่น้องแบบว่าพ่นไฟออกมาแบบคักเลยนะพี่น้อง แต่บัวผาเห็นแล้วก็รู้สึกแบบว่าอ๋อ Amazing ขนาดเลย เสียดายน้องๆเราบ่มาเห็นนำกันนะพี่น้อง น้องๆเขาก็จะยุ่งตลอดเลย ก็ ในการอ่า ร่วมพิธีการเชิดอ่ามังกรก็จะมี หลายๆท่านเข้ามารับชมนะพี่น้องเข้ามาเที่ยวชมเนาะทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ ก็แบบว่า อ่าคนก็ไปเที่ยวหลายขนาดเลยนะพี่น้อง พี่เพิ่นว่าบ่ต่ำกว่าแสนเนาะ หลักแสนเลยคนที่ไปเที่ยว ก็แบบว่าเป็นภาพที่แบบอื้อหือประทับใจแทนพี่น้องชาวไทยนะพี่น้องที่ แบบว่ามีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวประเทศไทย หลายขนาดเลยนะพี่น้องแต่ละงานก็จะเยอะมากๆเลยก็ขอแสดงความยินดีนำพี่น้องชาวไทยหลายๆเด้อ ที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประเทศไทยอย่างล้นหลายนะพี่น้อง มานี่สาวบุภาก็ สิได้ขอตัวลาไปก่อนเลยนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบุภาและสองสาวลาวแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เบิ่งแต่ต้นจนจบคลิป มานี่สาวบุภาก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้และขอกล่าวคำว่า สบายดี